เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้กะ วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด ก็ขีมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่ สิบสามอาจารย์สิบสามสำนักเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮากะ เตรียมสมุดดินสอจดไว้ทะเบิงเนาะพี่น้องเนาะ มาเริ่มกันเลยพี่น้องบ่การเสียเวลาเลขมีที่มา เลขมีที่มานี่ บนล่างนี่เพิ่นให้วิ่งรูดสี่กับแปดเพิ่นเน้นสี่นะพี่น้องเด้อเด่นสี่ร่องแปด จับคู่ก็มีสี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดหก เลขสามตัวมันแปดสี่ศูนย์ ห้า แปดสามนะพี่น้องเด้อ ส่วนเพิ่นเน้นให้ที่สี่ศูนย์ แปดสาม สองคู่สองหางพี่น้อง เด่นให้สองคู่ อันนี้คือเลขมีที่มาได้อพี่น้องเด้อ ต่อมาเสี้ยนเขมราช เสี้ยนเขมราชนี่ เลขติดบนล่างเพิ่นนี่หนึ่งสองสาม เพิ่นบ่มีเพิ่นบ่เน้นให้ได้อพี่น้องเด้อ จับคู่ก็มี หนึ่งสี่สามสี่สองหก แล้วก็หกเก้า เลขติดบนล่างบ่มีบ่มีหกบ่มีเก้าแต่ว่าเพิ่นบัดมาเน้นหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะเอา ก็ตามเพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นให้มาจังใดเพิ่นเน้นให้จังใดก็เอาตามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาต่อมาคนฟังโค้งพี่น้อง คนฟังโค้งงวดที่แล้วเข้าแต่เลขวิ่ง หกกับสาม เลขวิ่งนี่แหละเลขวิ่นถ้าพี่น้องบ่มักหกกับสามนี่เฮาก็เอาศูนย์เอาเจ็ดเอาแปดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ให้วิ่งหกกับสามนี่ จับคู่นี่ก็สามศูนย์ สามเจ็ด สามแปด หกศูนย์ หกเจ็ด หกแปด เลขสามตัวนี่ก็แม่น เก้า หกแปด สี่สาม เจ็ดเด้อพี่น้องเพิ่นเน้นสามเจ็ดกับหกแปดเด้อพี่น้องเด้อ คนฝั่งโขง เอาไปกันต่อ ต่อมาก็แม่นปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ดนี่ เก้าสี่เข่าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวันพุธนั่นคือเข่าตรงๆ ปูศูนย์เจ็ด ปูให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งเน้นหนึ่งล่องศูนย์ ส่วนจับคู่กับศูนย์สองหนึ่งสองสองสอง ศูนย์สามหนึ่งสามสองสาม ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ ปูส่วน ตัวเด่นเด้อพี่น้องตัวเด่นของปูก็มัน หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่นี่แหละ พี่น้องก็อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อ ว่าบนหนึ่งเข่าตรงๆ ของเซียนมืด ของเซียนมืดกับเขาคือกันเนาะพี่น้องเนาะของเซียนมืดก็เข้าตรงๆเหมือนกัน ของเซียนมืดนี่ให้สองกับสามเด่นสามรองสอง จับคู่สามสามสามสี่สามห้า สองสามสองสี่สองห้า เลขสามตัวแปดสามห้า เก้าสองสี่ ตัวเน้นกันแม่นสามหากับสองสี่แล้วพี่น้องเด้อ เอาคอยเดินต่อ ของเซียนหยวน เซียนหยวนงวดที่แล้วเข้าแต่เลขวิ่ง ศูนย์กับแปด จับคู่กับ หนึ่งเจ็ด ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เก้า แปดสองแปดห้าแปดสามแปดหกเก้าหนึ่ง เพิ่นเน้นให้สี่คู่ ศูนย์สาม ศูนย์เก้า แปดสามแปดหก ตัวเน้นเพิ่นเน้นให้สี่คู่พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อ ต่อมาปู่โคราชปู่โคราชกับเขาแปดเก้าตรงๆเนาะ ปู่โคราชวิ่งลูดหนึ่งกับสองปู่เน้นที่สอง ส่วนจับคู่กันมัน หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดสามเจ็ด หนึ่งแปดสองแปดสามแปด หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า เด่นที่สองเจ็ดสองแปดสองเก้าเพื่อพี่น้อง ปู่โคราช ต่อมาอาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่นี่ให้วิ่งแปดกับสี่พี่น้อง แปดกับสี่เด่นแปดรองสี่ จับคู่ แปดสามแปดห้าแปดหกแปดเจ็ด สี่สองสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด เลขสามตัวหนึ่งแปดห้า สองสี่หก เน้นแปดห้าครับสี่หกเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ไก่เนาะพี่น้องเนาะอาจารย์ไก่ ต่อมาพ่อสวัสดิ์พ่อสวัสดิ์งวดที่แล้วเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้เก้าแปดเลขมันออกแปดเก้า เด่นบนล่างเจ็ดแปดห้าเด่นเจ็ดกับแปดรองห้า จับคู่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดห้า ตัวกันเจ็ดแปดเจ็ดเก้า ส่วนตัวเน้นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดห้าแปดห้าได้พี่น้องเด้อ อันนี้คือของพอสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อเลขแปดคู่เน้นห้าคู่ อันนี้เลขบ่มานำกันเด้อพี่น้องเก้า ศูนย์ สี่ห้านี่บ่มานำกันพี่น้อง ไม่มานำกันเด้อ อ่ะต่อมาของยายนง ของยายนงนี่ เลขเด่นบนล่างเพิ่นนี่มีเก้ามีสี่มีแปด ส่วนเลขวิ่นมีสองมีหกมีสามมีแปดมีเจ็ด จับคู่ เก้าสองเก้าหกเก้าสาม สองหกสี่แปดสี่เจ็ด สี่หก แปดหกหกสาม กันสี่สี่เก้าเก้า เพิ่นเน้นให้เก้าสาม สี่แปด แปดหกหกสามนะพี่น้องเด้อ ของยายนงพี่น้อง
มาที่ตาเอ้ยบัด
เอ้ากลับแล้วบ่
เพราะว่าเอาอาหารแมวไว้กัน
อืม โอ้ว่ามันออกแล้ว
บ่แล้วมาแต่ธุระ
เอาพี่น้องอันนี้ของอาจารย์สลองนะพี่น้องเด้ออาจารย์สลอง วิ่งลูดบนล่างแปดกับสองเน้นแปด แปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดหก สองเจ็ดสองหนึ่ง สองหก เลขสามตัวนี่คือ เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งได้พี่น้อง ส่วนตัวเน้นตัวเด่นนี่แม่นเจ็ดแปด เจ็ดเอ้ยแปดเจ็ด แปดหนึ่งแปดหกแล้วก็สองหกได้พี่น้องเด้อ อันนี้ของอาจารย์สลองพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา อันนี้ช่างคมต่ำเล่าได้พี่น้อง ก็คือมือวันพุธก็คือ เข่าเก้าซี่ตรงๆล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้วิ่งหากับหกเพิ่นเน้นหก เลขติดของเพิ่นเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง ส่วนจับคู่ก็แม่นห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกเก้าหกศูนย์ หกหนึ่ง เพิ่นก็เน้นหกเก้าหกศูนย์เด้อพี่น้อง เลขสามตัวแม่น สองหกเก้า เป็นตัวเน้นตัวรองแม่นหนึ่งห้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ของสร้างคมกันเบิ้ลห้าห้าหกหก กันเบิ้ลห้าห้าหกหก ของสร้างคม กับสุดท้ายท้ายสุด ของเสี้ยนผาสุก เสี้ยนผาสุกมันหนึ่งกับเข่าเนาะพี่น้องเนาะ กับเข่าแปดเก้า เบิ่งเลขวิ่นเพิ่นหนึ่งสองเจ็ดแปดนี่เพิ่นจับคู่กันหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดแล้วก็เจ็ดแปด เพิ่นว่าตกกันคือเก้าสอง เลขสามเลขสามตัวมันเจ็ด เก้าสองแล้วก็เจ็ดสองเก้าได้อพี่น้องเด้อ เลขตัวเดียวชุดเดียวแล้วพี่น้องเพิ่นจับเอาวิ่นเอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักอาจารย์ใดสำนักใดก็เข้าไปพิจารณาเบิ่งมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่ง ก็ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่ให้แนวทางลาวพัฒนาขอบคุณหลายๆครับผม มื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู้ผู้สู้คนรวยรวยเฮงๆปังๆกันเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม